ครับ สวัสดีครับ หมอพิรัตจาก MP Clinic นะครับ คลินิกปลูกผมแบบ DHI นะครับ วันนี้หมอจะมาพูดในหัวข้อเรื่องขั้นตอนปรึกษาหมอปลูกผมที่คลินิกทำอะไรบ้างนะครับเนาะมีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหรือมีคำถามกันนะครับว่ากังวลว่าต้องเจ็บตัวไหมแพงไหมนะครับเนาะซึ่งวันนี้หมอจะมาตอบให้นะครับ ขั้นตอนการปรึกษาหมอที่คลินิกใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ซึ่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมขั้นตอนที่1นะครับเนาะหมอจะทำการซักประวัติตรวจสอบถามอาการนะครับเนาะว่าอาการผมร่วงผมบางของคนไข้เนี่ยมีมานานหรือยังและมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะครับเนาะที่ทำให้ผมร่วงนะครับเนาะเราจะได้หยุดไปด้วยกันนะครับเนาะข้อที่2นะครับเนาะหมอจะทำการตรวจส่องกล้องด้วย trichoscope นะครับเนาะหรือว่ากล้องส่องรากผมนะครับเนาะซึ่งในตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถประเมินสุขภาพรากผมได้นะครับว่ารากผมแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับขั้นตอนที่3ครับหมอจะทำการวัดกราฟนะครับเนาะเพื่อดูพื้นที่นะครับเนาะว่าที่เราต้องปลูกผมเนี่ยใช้กราฟปริมาณเท่าไหร่นะครับเนาะและจะกระจายปลูกผมในแต่ละตำแหน่งเท่าไหร่บ้างนะครับส่วนขั้นตอนที่4นะครับเนาะหมอจะทำการตรวจส่องกล้องด้วย densitometry นะครับเนาะจะเป็นเครื่องมือในการดูความหนาแน่นของกราฟผมคนไข้นะครับเนาะว่าประกอบกับการคำนวณกราฟว่าแต่ละจุดเนี่ยเราควรจะปลูกผมแน่นเท่าไหร่และปลูกเพิ่มเท่าไหร่ครับผมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5นะครับหมอจะทำการแนะนำแล้วก็อธิบายให้ว่าแนวทางการรักษาของคนไข้แต่ละคนเนี่ยควรจะรักษาด้วยอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ ก็ภายหลังการตรวจนะครับถ้าคนไข้ต้องการเริ่มการรักษาเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับเนาะก็สามารถเริ่มการรักษาได้เลย ซึ่งส่วนตัวหมอหมอแนะนำให้เริ่มการรักษาเลยทันที เพื่อจะได้ไม่ล่าช้านะครับเนาะก็ทำให้การรักษาเนี่ยสามารถรักษาได้อย่างตรงจุดและก็รวดเร็วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ